ขอเล่านิดนึงนะครับ ชื่อเพลงนี้นะครับผมได้มาจากนิทานนะครับนิทานเรื่อง Guess How Much I Love You ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าลองเดาดูซิว่าฉันรักคุณเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ ไปเจอประโยคภาษาอังกฤษในนิทานเล่มนี้นะครับก็คือประโยคที่ว่า I love you to the moon and back นะครับถ้าแปลเป็นไทยตรงตัวก็ประมาณว่าฉันรักคุณเท่า ระยะทางไปกับดวงจันทร์นะครับแต่ว่า ซึ่งเราชอบประโยคคำแปลนี้มากนะครับก็เลย แต่ว่าเปลี่ยนสรรพนามให้เป็นข้ากับนางให้มันโบราณโบราณนิดนึงนะครับ ซึ่งเขียนถึงใครไหมไม่นะครับ ทุกคนอาจจะมองเป็นเพลงรัก แต่ก็ได้นะครับถ้าคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ผมไม่ได้เขียนขึ้นจากความรักนะครับผมเขียนจากนิทานเรื่องนั้นเลยนะครับ แล้วลองฟังดูนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าข้ารักนางเท่าระยะทางไปกับดวงจันทร์นะครับ
ข้ามีหัวใจ ส่งให้ไปเมื่อไรได้รับ ได้ยินยังครับ ที่รักได้ยินหรือเปล่า สี่ห้องดวงใจ ของข้านั้นยังเก็บไว้ เก็บเอาไว้ ให้นางในยอด ดวงใจ เธอถามว่ารัก เท่าใดจะตอบให้ฟัง เธอถามว่าห่วงเท่าใดจะตอบให้ฟัง เท่าระยะทางไปกับ ดวงจันทร์ ไกลแค่ไหนก็ลองคิดดู แล้วกัน 400,000 น ก็ไม่ก็ลองคิดดู
ตอนนั้นให้แทนร้องนะลูกเรา ลูกเราให้แทนร้องเพลงนี้นะ
ตอนต่อไปขออนุญาตดูทะเลแฟดของชาว ฉะเชิงเทรานิดหนึ่งนะครับ ซื้อว่าแทนดวงจันทร์ในเพลงนี้แล้วกัน ใครถ่ายคลิปอยู่ก็ ที่ไม่ได้เปิดแฟลชก็กดปิดไปใหม่นะครับแล้วก็กดถ่ายใหม่แล้วก็เปิดแฟลชให้เราหน่อย <laughs> มันจะได้มีแสงสว่างให้เรานะครับ ขออนุญาตพี่ดีเพลาแล้วก็พี่ดีภูมินด้วยนะครับขออนุญาตขอก่อนแล้วกันนะครับไหนๆก็เล่นก่อนแล้ว แล้วก็ใครร้องได้นะครับช่วยผมด้วย
ถ้าถามว่ารัก ถ้าถามว่าห่วง เท่าระยะทาง ไกลแค่ไหนก็ลองคิดดู400,000
อีกรอบอีกรอบ
ถ้าถามว่ารัก ถ้าถามว่าห่วง เท่าระยะทาง ไกลแค่ไหนก็ลองคิดดู400,000
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทะเลดาวทุกดวงนะครับ ซึ่งถ้าฟังใน YouTube กับ
ไม่น่าพูดเลย
ร้องสดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ใน YouTube มันจะเร็วนะครับ แต่เราเล่นให้ช้าให้มันดูอบอุ่นอบอุ่นหน่อยนะครับ
กดสิ
ถ้าไม่เหมือน YouTube ขออภัยนะครับแต่ว่าเจ้าของเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ
ร้านยำ
เผื่อใครหาไม่เจอนะครับ <laughs> เคยดู TikTok ว่ามีคน search ว่าข้ารักนางเพลงของใครนะครับ ซึ่ง cover ดังกว่าผมนะครับ ถ้าใน TikTok นะครับ ถ้าใครเคยเข้า TikTok ดูนะ ส่งท้ายหนึ่งเพลง